สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้ฝรั่งฝั่งโขงจะพาพ่อแม่พี่น้องมาทำแหนมหมูย่างนะคะ แหนมหมูย่าง นี่คือเนื้อหมูที่เฮาเตรียมไว้แล้วจ้า เนื้อหมูที่เฮาเตรียมก็จะเป็นเนื้อเนื้อสามสั้นบดเด้อจ้าเด้อ เนื้อสามสั้นบดเฮาจะบ่เอาเนื้อล้วนๆจ้า ถ้าเอาเนื้อล้วนๆมันจะมันจะแข็งจ้าเฮาก็เอาเนื้อสามสั้นเนื้อปนมันน่ะจ้ะมาเฮ็ดเวลาเฮาเอาไปย่าง มันก็จะแซ่บจะหอมนุ่มไอแซ่บดีจ้า มาเบิ่งของที่เฮาเตรียมไว้ใส่ นี่คือผงแหนมของโลโบจ้า เกลือจ้า กระเทียมโขกกระเทียมตำจ้า อันนี้คือข้าวเหนียวที่เฮานึ่งละเอาไปล้างน้ำไว้จ้า ล้างน้ำให้สะเด็ดน้ำไว้จ้า หมูที่เฮาใส่นี่ กิโลหนึ่งเด้อจ้านี่ กิโลหนึ่งคันเฮาเฮ็ดแหนมหมูธรรมดา แหนมหมูส้มหั่นเฮาสิบ่ใส่ข้าวเด้อจ้า อันนี้เป็นแหนมหมูย่างเนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่น เกลือลงไปเลยจ้า เกลือลงไป นวดไปเรื่อยๆให้เข้ากัน เสร็จแล้วผงโลโบลงไปจ้า ผงโลโบลงไป ฝรั่งฝั่งโขงมักใส่ผงโลโบจ้า เนื้อจะออกมาสวย สีสวยจ้ะ แล้วก็อร่อยด้วยจ้ะทำการนวดไปจ้า นวดไปเรื่อยๆจ้า จนเนื้อของเฮาแข็งได้ที่พุ่นละจ้า นวดโดนจักหน่อยเด้อจ้านวดบ่โดนมันจะบ่เป็นจ้ามันจะเน่าจ้านวดโดนๆจน เนื้อเพิ่นแข็งเพิ่นแข็งพุ่นละจ้า เพราะว่าคันเฮาใส่ผงโลโบเข้าไปเนื้อเพิ่นก็จะแข็ง นวดให้เป็นค้ามือก็ได้จ้ะ จ้ะ เฮาสิรู้สึกได้เลยว่าเนื้อเพิ่นแข็งขึ้นมาทันตาเลยจ้ะ ถ้าเนื้อยังบ่แข็งเฮาก็นวดไปเรื่อยๆเด้อจ้า บ่ซั้นแหนมเฮาสิสิเน่าบ่แซ่บจ้ะ สูตรนี้ไม่เน่าไม่เหม็นจ้าแซ่บอร่อย ใส่กระเทียมเข้าไปจ้า ตอนเฮานวดเนื้อเพิ่นก็จะขาวแบบนี้พอเสร็จออกมาเนื้อก็จะแดงสวยงามจ้า หอมกระเทียมมาก เห็นบ่จ้ะ ใส่ข้าวที่เราเตรียมไว้จ้า ข้าวเหนียวที่เราเตรียมไว้ นวดไปจ้า นวดจนทุกอย่างเข้ากันดีจ้า เนื้อเพิ่นก็จะสวยงามจ้า นี่จ้าแขนได้ที่ขนาดเลย หอมได้กลิ่นส้มขึ้นมาทันทีเลยจ้า นี่จ้า เสร็จแล้วก็จะใส่กล่องที่เราเตรียมไว้เลยจ้า ฝรั่งฝั่งโขงจะไม่ใส่ถุงจ้า สำหรับใครที่ไม่มีถุงก็ใส่กล่องได้จ้า หรือว่าอยู่ต่างแดนต่างบ้านต่างเมือง ทำแบบนี้ได้เลยจ้า ทิ้งไว้จากสามวันพอสุกแล้วเขาก็เอาออกมาแล้วก็ตัดย่างเลยจ้า นี่จ้า ใส่ลงไป นี่จ้า พอมันเป็นมันได้ที่เขาก็เอามาตัดเลยจ้า ตัดแล้วก็ย่าง ตัดเป็นสี่เหลี่ยม ย่างเลยจ้า ใช้หมูสามชั้นจ้า นี่จ้า อยู่ต่างบ้านต่างเมืองแดนไกลใส่แบบนี้ได้จ้า อยู่เมืองไทยเฮาก็ใส่ได้จ้า ถ้าเกิดว่ามีใบตอง ใส่ใบตองจะได้หอมหอมจ้า จะได้หอมใบตองจ้า นี่จ้า เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า เสร็จเรียบร้อยปิดฝา ไว้ประมาณสามวันเนาะจ้า แล้วมาดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงออกหน้าตาออกมาจะสวยหรือไม่สวยจะอร่อยหรือไม่อร่อยนะจ๊ะ อีกสามวันเจอกันจ้า นี่จ้า พ่อแม่พี่น้องจ้าแหนมฝรั่งฝั่งโขงแหนมย่างของฝรั่งฝั่งโขงทำออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเอาไว้สามวันจ้า เนื้อจะแดงจ้าตอนเขาคั่นเสร็จใหม่ๆเนื้อมันจะออกขาวๆเนาะจ้าเนาะ ตอนนี้ออกเป็นสีแดงๆข้างนอกจ้ะเห็นสีว่าเป็นเนื้อสีแดงๆเนาะจ้าเนาะ สีสวยงามจ้าทำเสร็จออกมาแล้วสีสวยงามจ้า ทำไว้สามกล่องอีกกล่องหนึ่งกำลังย่างอยู่นะคะเดี๋ยวฝรั่งฝั่งโขงจะ เอาไปย่างมาชิมให้ดูค่ะ อันนี้คือ เป็นแล้วเรียบร้อยนะคะ สีสวยงามเลยจ้า ใครมีกล่องก็ใส่กล่องใครมีใบตองก็ใส่ใบตองได้นะคะใส่ถุงก็ได้จ้า ออกมาสีสวยงามมากเลยจ้า เนื้อเขาจะออกแดงๆสวยๆเลยจ้า สีสวยงามมากเลย ไปรอมาดูตอนฝรั่งฝั่งโขงย่างเสร็จนะคะ นี่จ้าย่างเสร็จแล้วเรียบร้อยจ้า แหนมย่างของเราประดับด้วยพริกกับไอ หัวกะหล่ำจ้ากับแก้มเราไม่มีอันขิงเนาะจ้ามีขิงกะกินกับขิงได้แซ่บเลยจ้านี่จ้า ย่างออกมาแล้วน่าอร่อยไหมคะ แหนมหมูย่างของเราจ้าอร่อยยั่วยั่วเลยจ้า เห็นบ่จ้า เฮาเอาใส่กล่องเอาออกจากกล่องมาเฮาก็เอามาตัดแบบนี้เลยจ้าแล้วก็ ไปย่างจ้า แบบนี้เลยนะคะ นี่จ้าไผมักสูตรนี่ไผชอบสูตรนี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกยอดวิวนะจ๊ะ วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาทำ แหนมหมูย่างอร่อยอร่อยสูตรฝรั่งฝั่งโขงจ้า แซ่บนัวอร่อยสุดยอดเลยจ้า ไปละจ้าบ๊ายบาย